ในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้างใหญ่กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้างใหญ่ที่เคารพอย่างสูง กระผมนายเทพพิทักษ์วงศ์ละคร ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้างใหญ่ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้างใหญ่ ได้สละเวลามาเป็นประธานในพิธี รับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชินี กระผม ขอนำเรียนความเป็นมาของโครงการจัดพิมพ์ พระบรมฉายาลักษณ์เฉลิมพระเกียรติดังนี้ ด้วยนโยบายสำคัญหนึ่งของรัฐบาลตลอดมา คือการปกป้องเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ ดังนั้น ส่วนราชการต่างๆ จึงมีหน้าที่สำคัญอย่างยิ่งยวด ในอันที่จะเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ ด้วยความจงรักภักดีและปกป้องรักษา พระบรมเดชานุภาพ กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันหลัก ของชาติอันประกอบด้วยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นเสาหลัก ในการสร้างชาติ ให้เป็นปึกแผ่นเป็น ศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย เป็นบ่อเกิดของความรักความสามัคคีนำพาประเทศชาติ ให้ผ่านพ้นจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ รวมทั้งมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ในทั่วทุกภูมิภาคส่งผลให้มีการยกระดับคุณภาพชีวิตและของประชาชนในทุกมิติ และเป็นรากฐานให้ประเทศชาติมีความมั่นคงสืบมาช้านานมาจนถึงปัจจุบัน จึงได้จัดทำโครงการจัดพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อมอบให้กับสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเป็นการปลูกฝังค่านิยม ค่านิยมให้กับเด็กนักเรียนเยาวชน เห็นถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ต่อมากระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ดำเนินการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปจัดพิมพ์เป็นแผ่นภาพขนาด สอง แปดจุดสองห้า คูณ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นิ้ว จำนวนแสนแผ่น สำหรับมอบให้แก่จังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสถาน ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเชิญไปประดิษฐานณสถานศึกษาและหน่วยงานราชการต่างๆเพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ บัดนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณสูงสุด เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตตามที่กระทรวงมหาดไทย ได้ขอพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อให้การส่งมอบพระบรมฉายาลักษณ์ไปยังหน่วยราชการประจำจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับขั้นพื้นฐาน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ จึงขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้างใหญ่ ได้เป็นประธานในการประกอบพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ทุกท่านลุก ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ ในลำดับถัดไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวถวายราชสดุดี
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายสวัสดิ์คำศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้างใหญ่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารประธานสภา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้างใหญ่ และพนักงานเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้างใหญ่ ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่นี้ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมใจกันแสดงความจงรักภักดี ในพิธีรับมอบพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉาย กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในวันนี้ กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นพร้อมด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้พร้อมใจกันทั้งประเทศในการน้อมใจ สมัครสมานกตัญญูกตัญกตัญญูตาและเทิดทูนในพระมหากรุณา แห่งใต้ละอองธุลีพระบาท ทรงบำเพ็ญปฏิบัติด้วยน้ำพระราชหฤทัยเปี่ยมล้น จึงได้ดำเนินการโครงการจัดพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อมอบให้แก่จังหวัดทุกจังหวัดสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับขั้นพื้นฐานและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเชิญไปประดิษฐานณสถานศึกษาและหน่วยงานราชการต่างๆ เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณสูงสุดที่ได้ทรงพระราชทาน พระบรมราชานุญาตให้กระทรวงมหาดไทย เชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปจัดพิมพ์เป็นแผ่นภาพขนาด แปดจุดสองห้า คูณ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นิ้ว จำนวน หนึ่งแสน แผ่น สำหรับพระราชทานเพื่อเชิญไปประดิษฐานณสถานศึกษาในสังกัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานราชการของจังหวัด หลังจากนี้เด็กและเยาวชนในสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และบุคลากรหน่วยงานราชการของจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะได้มีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไว้เคารพสักการะ และเป็นเครื่องเตือนใจเพื่อกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ทั้งยังเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยอยู่เสมอ ขออานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัยอันศักดิ์สิทธิ์และพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ตลอดจนพระราชกุศลที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงบำเพ็ญปฏิบัติ โปรดอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ให้ทรงสมบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรชัย พระเกียรติยศแผ่ขจรไปทั่วทิศสานุทิศ พระราชปรารถนาให้พระสงฆ์นิกรสามัคคีร่มเย็น จงเป็นผลสำฤทธิ์ ขอทรงสถิตเป็นร่มฉัตรปกเกล้าปกกระหม่อมชาวไทย ให้พ้นจากทุกข์ร้อนและภัยพาน ขับเคลื่อนสยามรัฐสีมาอาณาจักรให้ร่มเย็นทั่วทั้งพระราชอาณาเขต และพัฒนาประเทศไปสู่ความรุ่งโรจน์อย่างยั่งยืน ตราบนิจนิรันดร์กาลเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ไปอีกค่ะ ถวายความเคารพ
ถวายบังคมจอมราชา พระ ปุญญาพระฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มใจศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย รักไว้พระวันในถวายใจ สา ถวายบังคมจอมราชา พระ ปุญญาพระฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มใจศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยรักไว้พระวันในถวายใจ สา
ถวายความเคารพ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธียืนประจำจุดเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี หนึ่ง นายวุฒิพงศ์กุศลการประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้างใหญ่ นายเทพพิทักษ์วงละคร ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้างใหญ่ หก นางสาวหนูพลอยยอดผา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้างใหญ่ และนางทัศนีสิงห์ชาติ ครูชำนาญการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองช้าง หนองช้างใหญ่ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีร่วมถ่ายภาพกับผู้เข้ารับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขอกราบเรียนเชิญค่ะ